สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับผม เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ พี่น้องครับ คลิปนี้ที่แรกผมมาจะ ลงแค่สองคลิปที่ว่าคลิปนี้ขอเป็นแบบ เป็นคลิปที่ยิ้มแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอืม ยิ้มกับลุควันนี้ นะยิ้มกับลุควันนี้ลุคที่ อ่า อุ๋งอิ๋ง กับแม่หน่อย เนี่ยแล้วก็กับพ่อเอกนั่นแหละครับ เพิ่นไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะสาธุครั้งที่เก้าสิบเก้าแล้วผมสำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ครับ น้องอิงครับโพสต์ขึ้นมา ตอนเที่ยงนะครับเที่ยงยี่สิบสี่นาทีแม่ลูกว่าซั่นนะครับอีโมจิยิ้มนะครับแม่หน่อยใส่ชุดลายดอกไทยสีชมพู สีบานเย็นออกชมพูชมพูเนาะไม่เป็นบานเย็นบานเย็นมันต้องสีเข้มกว่านี้ นะครับแล้วแล้วก็ผ้าซิ่นครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับลุค เสื้อสีขาวลายดอกไม้ เนี่ยแล้วก็ผ้าซิ่นยาว ผมให้เลยครับว่า ผมให้ นิยามของรูปนี้ไอ้รูปนี้ว่า นะครับ งามอย่างไทย หัวใจเพชรบ้านแพง สุดยอดบ่ นะครับ พี่น้องให้เท่าใด สำหรับลุคนี้ นะครับ ผมก็ให้ ร้อย ร้อยส่วนร้อย เพราะว่าหยังครับ ให้เบิ่งจังสี่ครับ สู้มือนี่ น้องอุ๋งอิ๋งกลายเป็นวัฒนธรรมให้สำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งผมจะบอกนะครับพี่น้อง เด็กน้อยที่อายุประมาณสิบเจ็ดเนี่ยเนาะ เด็กอายุประมาณสิบเจ็ดเนี่ย คือมันมีแหละ แต่มันจะเป็นส่วนน้อยครับ ที่เห็นการแต่งตัวแบบนี้ นะครับที่เห็นการแต่งตัวแบบนี้ ที่มีจิตใจแบบนี้มันด้วยที่แบบว่า มันมาจาก character ของเขามาจากจิตใจของเขาแล้วก็ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง นะครับ บ่ว่าจะเป็นครอบครัวเพิ่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ติติง ที่แนะนำนะครับที่เห็นดีเห็นงาม บ่ว่าจะเป็นทาง เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลัง สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจแม่นุชนะครับต่างๆล้วนแล้วแต่เพิ่นเห็นดีเห็นงามกับการที่น้องอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ นะครับการแต่งตัว นะครับการวางตัวนี่แหละครับคือภาพลักษณ์ที่ออกมา เป็นแบบอย่าง นะครับให้สำหรับ เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่ว่าศิลปิน นะครับแต่นี่คือ ลุค นะครับ นี่คือ เขาเรียกว่า ต้นแบบ เขาเอ่นว่าอีหยังเป็นภาษาเป็นภาษาฝรั่งเห็นไหม เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง นะครับ ปกติเด็กน้อยสิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยกำลังย่างก้าวที่จะเข้าไปเป็นวัยรุ่นนะครับหายากที่จะเห็นการแต่งตัวแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะออกแนวแบบสมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะซุมื้อนี้เนาะแม่นบ่ล่ะเออเป็นออกแนวสมัยใหม่อหย่างต่างๆ แต่ว่าเห็นลุคของน้องอุ๋งอิ๋ง โพสต์ขึ้นมาแนวนี้แล้วก็ อดที่สิเฮ็ดคลิปบ่ได้ นะครับ อดที่จะชื่นชม ไม่ได้ ความเปล่งประกาย งามหลาย สะออน อ่อนซ่อน บ่ต้องถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือไผ ให้รูปมันบรรยายครับ ให้รูปมันบรรยาย ลุคนี่ให้ส่ำใด พี่น้อง เอฟ ซี คิดเห็นยังไง กับลุคนี้ นะครับผมให้ฉายาว่าอหย่างละผมลืม เอ่องามอย่างไทยเอ๊ะงามอย่างอหย่างก่อน งามอย่างไทย ผมเบิ้งนี่เนี่ยผมดูรูปอ่ะ <laughs> เออเนาะโอ้แต่อ่อนซ่อนนะอืม โอเคพี่น้อง <laughs> อยากเอารูปมาให้เบิ้งเอออยากให้พี่น้องเห็น ความงามอยากให้เห็นลุคเนี่ย นะครับกะโอเค คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับน่าจะเป็น คลิป สุดท้ายของมื้อนี้มั้งถ้าไม่มีอะไรอีกเนาะนะครับเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวบอสโจเราตื่นแล้วมีเรื่องอีหยังเรื่องเล่าหยังโพสต์ผมก็สิมานำต่อกัน สำหรับมื้อนี้ เราข่าวได้ปะเนี่ย อัปเดตข่าวสารกันได้ปะเนี่ย มื้อนี้เล่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องทางร้อยเอ็ดครับวันที่สามสิบกับบ้านเปื่อยน้อยครับตำบลบ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับวันที่สิบอ่าสามสิบนะครับอ่าแต่จังใดก็ตามแต่พี่น้องครับ อย่าลืม ขีดเส้นไว้ลงปฏิทินไว้ นะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับ ในสไตล์กลอนลำของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดจะถูกปล่อย นะครับ วันที่สิบแปดพฤศจิกายนณช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เขาไปกดกันหรือยัง กดกระดิ่งกันหรือเปล่า นี่นะครับดันให้ฮอดแสน ใกล้สิฮอดแสนแล้วนะครับแล้วก็จังสิตามมาโดยผลงานของพอครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอาย อืม ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา เอาซ้ำนี่ซะก่อน <laughs> ไปเบิ่งใน TikTok ไปเบิ่งในในในเฟซ เออโอ้โหเล่นกันเยอะมากตอนนี้นะครับ กสำหรับบุญกฐินนี่บอกกล่าวเราบุญกันสักหน่อยครับสำหรับบุญกฐินของ ครอบครัวน้องอิงอยู่บ้านหนองคู่เนี่ยกะวันที่สี่วันที่ห้า นะครับมื้อนี้กันอ่าน้องอิงกับครอบครัวก็มีการผูก นะครับช่อฟ้านะครับช่อฟ้านี่เป็น สูงที่สุดของพระอุโบสถนะครับช่อฟ้าใบละกานะครับในเรื่องของ หน้าบันของพระอุโบสถผมได้เว้าไปแล้วพี่น้องได้เบิ่งละไปคลิปที่ผมเว้าครับพี่น้องได้เบิ่งละไปคลิปที่พ่อเอกลง นะครับมีความคิดเห็นจังไดมีความรู้สึกจังไดนะครับฟังหลวงลุงเพิ่นเว้าแล้วนะครับผมกับขนลุกนะครับผมกับขนลุก คนที่เขารักแล้วเขาจะไม่มีวันลืมนะละว่าโอ้ยสาธุครับหลวงลุงเพิ่นรวมอนุโมทนาสาธุบุญครับเบิ่งคลิปพ่อเอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ร่วมเป็นมาลัยน้ำใจอีกอย่างหนึ่งคือกันนะครับจึงใดก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เล่าน้ำแน่ครับทางน้องอิงตอนนี้ก็หนึ่งแสน จะแสนเจ็ดแล้ว อ่าแสนหกกว่าๆนะครับจะแสนเจ็ดแล้วจึงใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะครับในการทำคลิปในกรอบพ่ออีหลานะครับเดินทางบอกว่าช่วงนี้เดินทาง แบบคือไกลแห้งนะครับสับไปสับมาบ่ว่าจะเป็นอ่า งานพ่อลูกนะครับพ่อโจน้องอิง และกระทั่งบ้านก็มีงาน บุญอีก นะครับเดี๋ยวกับวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มื้ออื่นนี่แหม ปาดมื้ออื่นเตรียมเลยพี่น้องตั้งนาฬิกาไว้อัปเดตข่าวสารกันรัวๆเลยมื้ออื่น สิมีการแถลงข่าว อ่าเกี่ยวกับอย่างเธอเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มีเกี่ยวกับงาน โปรเจกต์ใหญ่ ปาด อาญาอีหลีตอนนี้พระเอกวัดก็ถือว่าเป็น อ่าเขาเอ่นว่าเป็นตัวแทนผู้เด้ อ่าแม่นบ่ล่ะ เขาเจ้าก็ต้องแนมรับอ่าแนมกลับหลังมาว่า คณะใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงพระเอกวัดก็ไปออกทีวีครับไปออกรายการครับมื้อนี้ครับวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดโอรั่วยาวๆมันไปเลยเดียวโอ้ดีใจน้ำเพิ่นล่ะครับผู้เพิ่นผ้าสากผู้เพิ่นชี้แนะแนวทางให้สำหรับแต่ละบุคคลนะครับพอโจนะและทีมเบื้องหลังนะครับต่างๆพี่น้องครับโอเคคลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ผู้สู้คน รวยๆเฮงเฮงปังปังฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่นะครับจะเริ่มช่องสาวน้อยระเบิดอินดี้เรคคอร์ด ไก่สีฮอดรอยเคแล้ว นะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับกลุ่มปิดวันที่สามเอ่อวันที่หนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์บาทสวัสดีครับผมโชคดีครับผม